สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีชีวิต บ้านหนองสารนะครับ อันนี้มื้อนี้ก็ถึงเวลาเฮาสิไปรับสามล้อแล้ว รับสามล้อให้ยาย ผมก็สิได้เอาหลังคาออก เอาหลังคาออกแล้วเฮาจัง ติดตามไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาเดี๋ยว สิให้หลานขันน็อตออกให้ก่อน น็อตตัวนี้ มันเบอร์ใด ขออัน ติดซิลิโคนนำเนี่ยเฮาได้ปาดซิลิโคน คล้ายๆกาวแล้ววะซิลิโคน ซิลิโคนสีดำ
แค่ออกมันก็ออก
ครับ ถ้าเฮาบ่ถอดหลังคาออกเฮาก็สิใส่สามล้อบ่ได้เนาะเพราะว่าหลังคาของผมมันต่ำนะ เพราะว่า เฮาใส่สามล้อเฮาก็ต้องเอาออก เฮาจังติดตามไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่า สิ ใส่สามล้อได้บ่สิไปพุ่นละพี่น้อง อัน อุดรอยู่อำเภอโนนสูง ครับ จังติดตามตอนเฮาไปเอาสามล้อเนาะพี่น้องเนาะผมเอาหลังคาออกก่อน ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ เฮาได้ถอดออกแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ ได้ถอดหลังคาออกแล้ว ครับหลังคา
พ่อมีคนโทรมา
ได้ถอดออกแล้วครับ เฮาก็สิไปใส่สามล้อแล้วผมเอาผ้าคลุมไว้ ผ้าคลุมไว้ซื่อ นี่ผมก็สิออกไปละค่ำแล้วพี่น้องอยู่นี่เวลา ประมาณทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งแล้วผมก็สิออกไปถอดหลังคาแล้ว ครับพี่น้องตอนนี้พ่อเด่นกำลังเดินทางไป เอารถสามล้อให้คุณยายเนาะอยู่อุดรเนาะ รถก็ติดครับ รถติด พ่อเด่นมาผู้เดียว ครับ ตอนนี้ รถติดอยู่ สระบุรีบ่สิออกสระบุรีนะ สงสัยติดสิขึ้นสะพานนะครับผมว่า ครับจังติดตามไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ถึงปั๊มน้ำมันนะครับ ผมมาจอด เติมน้ำมัน แล้วก็ สิไปรับรถสามล้อให้คุณยายเนาะ ครับ สิไปรับรถสามล้อให้คุณยาย อยู่อัน อยู่อำเภอโนนสูงครับอยู่อุดร ตอนนี้ผมก็ มาฮอดปาก ไล่ปากช่องมาจากหน่อยครับ ไล่ปากช่องมาจากหน่อย ก็สิเดินทางไป รับรถสามล้อให้คุณยาย นะครับ ครับมาผู้เดียวพี่น้อง อันนี้ก็ หลอดไฟในกล้องนี่ว่าจะไปติดให้คุณยายจันล่าละ ลักตั้งไว้เพิ่น ครับชมบรรยากาศปั๊มน้ำมัน มื้อนี้รถติดไหม รถติดจุขึ้นสะพานนี่ โอ้ยส่วนสิได้ออกมารถติดคักขนาดเลยครับ ติดหลาย ปวดขาพอดีได้จอดรถพัก ครับพี่น้อง จังใดเฮาก็จังคอยติดตามน้องกันเด้อครับผม